สวัสดีครับอยู่กับช่อง Channel นะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรครับคุณยาย
นี่ไง แกงบอน บอนที่ยายปอกแล้วนึ่งไว้เรียบร้อยนี่ไง
บอนเขาเรียกว่าบอนอันนี้ยายใช้บอนหวานเนาะ
จ้าใช้บอนหวานอ่ะ
อ่า
เอออ่ะ
วัตถุดิบก็จะมีบอนอยู่แล้วครับแล้วก็มี
ครับ ปลาย่าง
ปลาย่าง
อันนี้พริก
พริก
อันนี้เป็นพริกแกงพริกแกงบอน
แกงครับ
กระชาย ตะไคร้ กระเทียม
หอม
หอม
ครับ แล้วมีนี่
ใบมะกรูด มีน้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าต้ม
น้ำ
น้ำมะขามเปียก
น้ำมะขามเปียก ชูรส รสดี น้ำตาล
แต่ก็ใช้น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลมะพร้าวแล้วก็กะทิ
กะทิ น้ำตาลมะพร้าว
มะพร้าว
ครับผม
ต่อไปยายจะ
โขลกพริกแกงก่อนนะครับ
โอเค
เดี๋ยวเจอกัน
ยายขอโขลกพริกแกงสักประมาณสามชั่วโมง โอเคไหมเป็น
<laughs>
อันนี้พริกประมาณกี่เม็ดยาย
อืมพริกประมาณสิบสองเม็ดจ้ะ
สิบสองเม็ด
เดี๋ยวโขลกพริกก่อน
อันนี้เครื่องแกงนี้มันเหมือนเครื่องแกงอะไรยาย
แกงส้มไง มันแกงส้มเลยแกงอันเดียวกันเนี่ย
อ๋อเหมือนเครื่องแกงส้มเลย ตามพริกไปก่อน เราจะเอายังไงดี เรารอยายตำพริกเสร็จก่อนดีกว่าเนาะ
ใช่ รอยายตำพริกเสร็จ
ยายก็จะใส่อะไรทีหลังอะ ใส่พริก
ยายจะใส่หอมกระเทียมทีหลังค่ะ
อ๋อหอมกระเทียมมันมีน้ำใช่ไหม
ใช่
โอเคเอาที่ว่ามันไม่มีน้ำใส่ไปก่อนเนาะโอเค
นั่น
เบยเบยพี่ปืนเบยเบย
อุ้ย
ใช่
ละลายหมดแล้ว
อืม
เลย โอ้โห เกลี่ยให้ทั่วๆณบัดนี้
ครับน้ำปลาร้าใส่ไปเลย
อืม น่ากินจัง
บอลสวยมากเลยเนาะ
น้ำปลาร้าไอ้น้ำมะขาม
เฮ้ยน้ำปลาร้าอีกอะ
น้ำมะขามเปียก
มะขามเปียกครับผม
มันเป็นคด
แล้วก็ปืนคน อยู่นี่ลูก
อืมเต็มหม้อแล้วนะครับเนี่ย
อืม เดี๋ยวยกมันคนขึ้นมาสิ
โอเคช่วย
ยกข้างล่างขึ้นมา
ช่วยหน่อย
ทำยังไงช่วยหน่อย อืมอืมอืม อืม อืมมาแล้วปลามาแล้ว อืม อืม เดี๋ยวมัน เดือดดีๆก่อนแล้วเราก็
นี่แล้วปล่อยมันไว้เลยลูก
โอเคอันนี้ ใส่แล้วครับคุณยาย
น้ำตาลครับ น้ำตาลมะพร้าวครับ
น้ำตาลมะพร้าว ก็กินต้องกินอย่างนี้เลย
แล้วก็ รสดีครับ
อาจจะนิ้วอาจจะโดนกล้องนิดนึงเพราะกล้องมันไม่ชัด
ชูรสครับ
สมมติครับ
น้ำตาลครับน้ำตาล
น้ำตาลใส่กี่ช้อนครับสอง
เดี๋ยวจะคนก่อนนะคะ
เห็นไหมครับ
แล้วเราก็จะชิมว่ามันมีรสชาติเป็นไง เปรี้ยวไหม เพราะว่ามันมีสามรสอ่ะเปรี้ยวหวาน
เค็ม
เค็มเค็ม
เผ็ดหน่อยๆ
เผ็ดนิดหน่อย
แต่จะหวานเป็นส่วนใหญ่
ครับ จะเปรี้ยวกับหวานแล้วก็เค็มนี่แหละ
ครับ
ต้องมีสามรสเลยถึงจะอร่อยนะ
ครับ
ถ้าหวานอย่างเดียวก็ไม่อร่อย ยายจะชิมแล้ว
ครับยาย โอ้น่ากินครับผม เป็นไงบ้างครับคุณยาย
เปรี้ยวแล้ว
ว้าวเปรี้ยวแล้ว
ยังไม่หวานครับผม
ไม่หวานก็แปลว่าต้องใส่อะไร
ใช่น้ำตาลอีกไง
น้ำตาลอีกหน่อยสักสองสักหนึ่งช้อน
สองช้อนครับผม
ช้อนช้อน
มา ดูสิโอ้ โห
ว้าว
โอ้โห
เป็นแบบแม่บอกแบบเป็นแกงแบบโบราณใช่ไหม
ครับนี่มันเป็นแกงโบราณเลยลูก
น่ากินมาก ไม่มีแม่ถ่ายเองก็ได้
อืม
ไม่งอแม่ด้วย
อืม
ต่อไปเราจะใส่ กินชิมก่อนชิมก่อน
เดี๋ยวชิมก่อนต้องชิมหลายๆหน
เป็นไงบ้างครับ
อร่อยครับ เดี๋ยวเดือดอีกนิดนึง
ครับ
เดี๋ยวตักให้ดูอีกหน่อยนึงอืม อื เราจะเอาใบมะกรูดใส่ใช่ไหม
ครับผม
โหหอมยัง
เก็บบอนครับ
เออไอไอนั้นน่ะไออะไรนะ
โอ้โห
ไอ้อะไร
ทะเบียนบ้าน ปออ่ะ
บอเขาอยู่
เขาอยู่นี่
ไม่ได้อยู่นี่ ตัวเขาบ้านเขาอยู่เขาอยู่ที่บ้าน
โอเคนะครับผมเราก็ทำเสร็จเป็นที่ร้อย เรามากินกันเลย วันนี้มียายด้วย
เออ
เพราะว่า ยายเป็นคนทำ
เอาเลยนะ
อันนี้กับเมนูอะไรนะ
แกงบอน
แกงบอนสูตรโบราณ
อันนี้คือแกงโบราณมากเนาะยายเนาะ
ดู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 
สูตรโบราณด้วยเนาะ
นี่
ไม่ค่อย คนไม่ค่อยทำกินกันเท่าไหร่เนาะไม่ใช่ไม่ค่อยทำมันยากอยู่เนาะ
มันคนสมัยใหม่เขาจะทำไม่ค่อยเป็น
เขาจะซื้อเอา
<laughs> เขาจะซื้อกินกัน
อืม
อืม
ใช้ได้
อืม
อ๋อ
อืม
อืม
ปืนก็ได้เด็กโบราณที่กินแกงโบราณได้ อืม
ปัง
รสชาติเป็นไงลูก
รสชาติ
หวานหวานหน่อยๆเปรี้ยวๆนิดๆใช่ไหม
หวานหวานเปรี้ยวๆเค็ม
ที่มาถึงแล้วที่เราต้อง ทำการ
อืม
ล้างตู้ปลาของเรา
เอาแต่เรายังไม่ได้ซื้อนั้นมาเลยอุปกรณ์นะลูก
จะไม่ได้ซื้อที่
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปซื้อก่อนไหม
พรุ่งนี้ไปซื้อแล้วค่อยทำวันอาทิตย์
เออเออเออ
รอก่อนนะกินตะไคร้ไปก่อน อูเริ่ม
ข้างในมันไม่ได้ดูด้านนะลูกมันมันมันเปื้อนตรงนี้
ๆอืม
เปื้อนปะการังด้วย
อ่า บอลหวานนี่จะไม่คันเลยใช่ไหมยาย ยายก็แกงได้
อืมได้
ไม่คัน เพราะยายมีวิธีการ
ยาย
ครับ
กินเสร็จแล้วหนูไปดูขนุนยายได้ไหม
<laughs> ก็ไปเองเหอะ <laughs> มันต้องดูตอนเย็นๆลูกตอนนี้มันร้อน
ขนุนยายโตกว่าต้นไม้หนูอีก ของหนูมันปลูกที่หลังยายนะ
หนูปลูกก่อน
อืมไม่ได้ปลูกก่อนแต่ของยายปลูกก่อนเอ้ย ไปวางไว้ได้ยังไง ของยายปลูกก่อน
ของหนูปลูกก่อน
ไม่ใช่
อืม
ของยายปลูกก่อน
เดี๋ยว ดูหนูยายตักนะ
ยายตักขนาดนี้ยายเอาหมดเลยไหม
นี่
ข้างล่างมันเริ่มน้ำตาลแล้วมันจะกลายเป็นไม้แล้ว ข้างนั่นจะเริ่มเปลี่ยนกระถางใหม่ถ้ามันมีรากงอกมาจากตูด แปลว่ามันจะเต็มแล้ว พอหนูไปปลูกกระถางใหญ่ปุ๊บ กระถางใหญ่เป็ดก็เปื้อไอ้กระถางใหญ่อันนึงพอกระถางใหญ่อันนึงหมดก็ ลงดินได้
อืม
แต่ของยายอะยังเล็กอยู่แต่ก็ไปลงดินได้
อืม
หนูกลัวคนจะเหยียบ เหยียบ อย่าไปปลูกหลังบ้านยายดีกว่า
น้ำท่วมนะ
ให้มันอันนั้นกันไปเลย
เออของมันน้ำท่วมตรงนี้มันไม่ท่วมไง เขาบอกปลูกไปเลยตรงนี้
ปลาอร่อย มีปลาด้วยปลาก็อร่อยอยู่
น้ำน้ำแกงก็อร่อยนะ
อร่อย
เนี่ยหวานหวานหน่อย
คุณตากล้องเป็นอะไร ไม่มีความเผ็ดเลย อิ่มแล้ว
มันก็ไม่มันก็มีรสหวานๆลูก
อือหือ
ใช่ มันมีหวานๆกบ
ใช่ ถ้าใส่หวานลงไปมันความเผ็ดมันก็จะหายไป อืม อืม
ๆส่วนหนูอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วก็ไม่เป็นไรลูก ยายจะได้กินต่อ
เนี่ยยายก็จะหมดชามแล้ว
อิ่มแล้วครับ ยายก็หมดแล้ว อันนี้ข้าวมันเยอะ
อืม
เลยอีกแล้ว หมดแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง
นี่ไงยายเกลี้ยง
Gun Channel นะครับ
อืม
ฝากไปทำเมนู แกงบอน สูตรโบราณ
ครับส่วนคุณยาย
ใช่ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Gun Channel นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย